สวัสดีครับ วันนี้ก็มานั่งรถเล่นกับสายหลอนนะ
ยี่สายโลน ยี่สายโลน อะไรสายโลน
สายมึนครับ
ไม่ใช่ช่างเอี๋ยวสายโลน
สายมึนก็ได้ คริสสายมึน
เมื่อวานคลิปดายอดวิวขึ้นกระจุยเลย
คลิปไหน
คลิปตีลังกา
โอ้มึง
โอ้ย ไอ้ทางนู้นใครเป็นคนลอก ลอกได้สวยเลย
นู่นนู่น
อ๋อ ระไม่
เบอร์สามชาติเอาเวียเลย
ทางนู้นใครลอก ลอกได้สวยเลย
สามชาติใส่บอยด้วย บอยเท่า เจ๊จ๋านั่งร้องไห้แล้ว อย่า มึงไม่พากูไปด้วย นั่งร้องไห้อะ ไหลนะ
ไอ้ทางนู้นลอกได้ฝีมือแล้วเนาะ แจ๋วเลยเนาะ
ธรรมดาแล้ว คนมันไม่มีใครชมก็ชมตัวเอง ไหลนะ
เหนื่อยตรงมุมนู้นด้วยอะ ทำได้อย่างเก่งอะ
เออว่ะ ใช่ไหม ทำไมไม่วิ่งตัดไปนู่นเลยอะ
ฮะ
วิ่ง
มันให้ลอกครึ่งนึง มันสูงกว่านี้
แล้วตอนขึ้น ขึ้นตรงไหน ฮะ ขึ้นไหวอยู่บ่
ไม่เปล็ดนะ ไม่ใช่จวดเนี่ย ไอ้คนลอกตั้งแต่ตรงนี้ไปอะ ยังทำได้อย่างเท่
เหรอ
แข็งด้วยนะ เนี่ย ตัวเสมอไว้ทางเราตรงนี้
เออ ไม่เสมอเลย
นี่ อู้ อย่างยาบ
หอนี่เขาทำอะไรดิ
หอตลก เทตรงนี้
ฮะ
แต่ดินจะหมดแล้ว ไม่รู้จะได้เท มันไม่ชัดเลย
เนี่ยต้นไม้ทำไมเขาไม่ตัดออกเนี่ย
นี่
ฮะ
ตัดออกจะจับ
ต้นอะไร
ที่นั่น เอ้ย ต้นอะไร เติมคลองไหมเนี่ย
ทินรงค์ที่ไหนโต ฮะ
พูดผิด เรื่องเส้นคลอง
อีกว่าต้นอะไรคือต้นทินรงค์
อ๋อ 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 มือหมอผี
เออ หมอผีจอดแล้วนะ ถอยแล้ว เออ อีกดับเครื่องทำไม
ไม่ดับ
เออ ดูการใส่เกียร์ครับ เสียคิด
ผมไม่ได้เห็นนะจ๊ะ <laughs> อย่างครับ เร็วดิ มอไซค์เร็ว โอ้ มึงเหรอ มอไซค์รา เดี๋ยวลงก่อน
เออ จอดตรงนี้แหละ จอดตรงนี้แหละ แล้วให้มอไซค์มันไปทางนู้น มันจะมาไหมล่ะ โอ้ย
จอดรถไม่เกี่ยว จอดรถก่อน ไม่ต้องเกี่ยวว่าขับรถไม่รู้เรื่อง โอ้ลมตัดลมตัด โอ้ แล้ว โอ้มอเตอร์ไซค์ติด
เลย
เลยเนาะ
เลยแอบขวาไปเลย
อี
เลยมันไม่กล้ามาหรอกมอไซค์นะเชื่อหมอหน่อย
เย่ ลีลาผม มือมอเตอร์ไซค์ทั้งแซงซ้ายติด วิ่งไม่เข้า นี่ตรงนี้อีก 4 ไร่
สี่ไร่
มึง
เหมือนมันหลอนโดนตัวไหนมาไม่รู้
ต้องนิ่มๆครับผมมีกล้องมาด้วย อ๋อ
ใส่เกียร์ผิดอีก
ถูกแกไม่เข้า
เออ
ตั้งใจเร็วๆ เอ้า บุญเมื่อวันนั้นยังเห็นอยู่เยอะเลย มัน
โดนขโมยแล้ววะ
โดนฝนแล้ว มันใช้ไม่ได้แล้ว
กรรม
ปูนเป็นร้อยลูกอ่ะเอาโดนฝนเสียหมดอ่ะ เสียดาย
ปูนถ้าโดนน้ำแล้วแห้งเลยบอก
แข็งเลยแล้ว
ใช่เหรอ
เลยคิดไป อยากสวยครับผม
บีบับหน่อยดิ
นะ
ร้องเพลงบีบับให้ฟังหน่อยดิ
ใหญ่
ใหญ่เลย
ผมติดนี่ผมร้องเลยติดลิขสิทธิ์เลยเสียงเหมือนเกิน
ไหนลองดูดิ ทำท่าทางหน่อยยังไง มันไม่ใช่ไอ้นั่นแล้วเหมือนคนติดยาเลยจะทำอย่างนั้นน่ะ
เอา
โฮ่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 เมื่อปลึด้
โอ
โอ้ ทางแคบเกิน
ปีที่แล้วมีทุนตก
ตรงไหน
ฝนตก เอาปีที่แล้วช่างเหี่ยวก็มาแต่ตรงเนี้ย
ตี
มา ที่คนอยู่นู่น ไอ้ที่มาถ่ายแรกๆเลยอ่ะ ที่มาตามหาตา
ใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนี้ ที่ผมขับรถไถอ่ะ
เอาบ้านหลังนี้บอก
โน้นทำไม ก็เทที่เจ้าของเดิมนั่นแหละ
เออจำได้แล้ว
ปีที่แล้วก็200เที่ยวปีนี้200 200กว่าแล้วเนี่ย
เฮ้ย นั่นใคร
เมียคนอื่น เราห้ามเราคือ
รถไถใครนั่น
เนี่ย
เออ
ไถนี่น่าจะมาจาก แถวภาชี
มาทำไม
มาดันดินเลยเขา
เออจำได้แล้วแต่ก่อนนู่นถมทางนู้น
น้องมะนาวตกไป
ไหน
ในร่องนู้นเลย
นี่นะ
ในร่องทางนั้น อ๋อ ถ้ากันเทร้ายไม่ดูเสาเขาเลย
ทำไม
มันเกินเขตหรอก โอ้ยับอย่างนี้นะ
ไม่เททางนี้ดันไปเหรอ
ให้มันได้องศาก่อน
เสียงอะไรอ่ะ
ยังลม อ๋อ เจ๊งอยู่
ฮะ ไปเจกตัวเหรอเฮ้ย
เลย
ใช่เหรอ นี่ถ้าเด็กแจกตัว ไอ้จับมือเขาทำไม
ยี่ ดีนะ
ปี เดียวเราดูก่อน เดี๋ยวมา ดูก่อน
หนีนุก
เฮีย
มั่วแล้วเนี่ยมั่ว
อะไรนะ
ด่าเกียร์ยังโหด
ลงไปนู่น
เสียบอยลงแล้วเมื่อวาน
ลงมาทำไม
ลงรถ
ฮะ ลงตรงไหน
ฮะ ลงทางนี้มั้งไม่รู้อ่ะเนี่ยตกไปเลย โอ้ทีโน ไม่ดูเสาเลย
ยุบแล้ว อันนี้เหมือนหลุมขี้เลย
ใช่ไหม จริงเนี่ย
ตอนนั้นขุดอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยว
ทางไปหนองบอน
ฮะ ใช่ไหมวะ
อยู่ไอ้ตรง กึ่งกลางหนองบอนน้องคุณอ่ะ
เออใช่ใช่ อันนี้มันเป็นทะลุ หนองบอนใช่ไหม
ขึ้นน้ำผุดก็ได้นะ พระบาทประโยชน์เลย จริง
เอาทำไมเขาขุดอะไรแบบนี้อ่ะ
ไม่รู้คนกรีดทำมาใหญ่ๆใหญ่ๆมาเล็กตรงนี้
ฮะ เออ กินก็ประมาณแล้วเนี่ยไอ้นี่
<laughs> ถ้าได้ขนาดนี้มันพอดีสวน
เออ
ไอ้น้ำลงไม่ได้เลยนะ
กินงบประมาณห้อง โอ้
ไหล ไหล ทักษะโมเฮ้ย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็รอชม
บาท